โอเค สวัสดีครับ พบกับออสรถบ้านคุณภาพดาบวันชัย นึกถึงผมนึกถึงรถสวยเท่านั้นครับ คันนี้ครับมาใหม่ๆเลย Benz GLA สองร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด ได้ขาวอวบสวยเลยคันนี้ เป็นรถแนว เอส ยู วี ครับ ขนาดเล็กครับ ถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์ยุโรปด้วยกันก็ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน แต่ถ้าตัวใจตัวผมเองชอบรุ่นนี้มากกว่าครับ ด้วยความปราดเปรียวของรถรุ่นนี้ครับ แล้วด้วยความเป็น Mercedes-Benz ครับ ไฟหน้าสวยมากครับ ไฟหน้าไบซีนอนครับ มี แอล อี ดี ครับ รูปทรงสวยโฉบเฉี่ยวครับ มาดูกันครับ อันนี้ผมใช้คำว่าสวย สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนเดิม เพิ่งได้เข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลย ภายในสวยมากครับ เบาะไม่มีฉีกขาด นี่ครับ เข้ามามียังมีริ้วรอยธรรมชาติเดิมๆครับ อันนี้ให้ดูกันแบบสภาพเดิมๆเลยที่ยังไม่ผ่านการเก็บสี นี่สติกเกอร์เดิมที่ว่าเป็นคนละสีกันเนี่ยแท้เดิมเลย คันนี้เดิมมาก สีอะไรเดิมๆหมดครับ ภายในสวยมาก สวยเดิมน็อตไม่ขยับ มาดูห้องเครื่องกัน น็อตไม่ขยับหมายความว่ายังไง ไม่เคยยกเครื่องออกมาทำ ไม่เคยชนหน้า ฝากระโปรงไม่เคยถอดกำสี เดิมมากครับ เดิม สามร้อยหกสิบสาม มาดูเครื่องกัน ซูมดูชัดๆ ใสๆเลย โอเค แล้วมาดูกันที่ภายในกันครับ อันนี้อาจจะได้เป็นรถเลขไมล์เยอะนิดนึงครับ แต่ว่าเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมาก เข้าศูนย์ตลอดครับ แล้วก็เป็นรถมือเดียว เจ้าของขายเอง ส่วนตัวอุบัติเหตุจมชนคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอน ไม่มีไฟแปลกปลอมอะไรโชว์ ทุกอย่างปกติครับ รถไม่มีปัญหา ได้ปี สองพันสิบเจ็ด กับราคาพิเศษ เดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังแล้วจะว้าวมากครับ ว่ามีเงินเพียงแค่ ห้าแสน กว่าบาท สามารถเป็นเจ้าของ Mercedes-Benz ได้ อ่า พูดแล้วก็เหมือนเปรยราคาแล้ว ราคาพิเศษให้ไปเลยครับ ที่ไหนขาย หกแสน กว่าเรื่องของเขา แต่ที่เรารถบ้านคุณภาพดาบวันชัยคันนี้ขายเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ มีคันเดียวนะครับ รถสวยๆแบบนี้ เรารอแบบนี้ คันนี้เลยครับ ภูมิใจนำเสนอ